ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่เข้ามาศึกษาพระเครื่องด้วยพระสมเด็จนะครับ เพราะว่าสมัยเด็กเนี่ยผมเคยชื่นชอบพระสมเด็จวัดระฆังมากๆนะครับ โดยเฉพาะพระที่ลงหนังสือพิมพ์นะครับ โดยเฉพาะ พระสมเด็จองค์ที่เป็นองค์ครูนะครับ เช่น องค์ลุงพุทธนะครับ องค์เสี่ยหนำนะครับ องค์คุณศรีนะครับ พระพวกนี้เป็นพระถือว่าอยู่ในฝันของผมเลยนะครับ เป็นพระที่ผมอยากเห็นและอยากชื่นชมมากๆเลยนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยทุกวันนี้นะครับก็ทุกวันนี้ก็ยังชอบพระสมเด็จอยู่นะครับ แล้วก็มีโอกาสได้ครอบครองพระสมเด็จมาก็เลยก็เก็บมาใช้นะครับ มีพระสมเด็จยุคหลังพศสองพันห้าร้อยที่น่าสะสมและน่าบูชาอีกหลายรุ่นด้วยกันนะเช่นบางขุนพรหมสองห้าศูนย์เก้านะครับ เป็นพระสมเด็จที่ผมเคยเช่าได้ปริมาณค่อนข้างจะเยอะประมาณ คือเคยอยู่ในครอบครองผมมากเกิน ยี่สิบ องค์นะครับ แต่ผมก็ขายปล่อยออกหมดแล้วนะครับ แล้วก็มีพระสมเด็จอีกอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจมากๆเลย นั่นก็คือพระสมเด็จวัดประสาทบุญญาวาสนะครับ ที่สร้างพศสองพันห้าร้อยหกนะครับ เนื่องจากเป็นพระสมเด็จที่มีส่วนผสมของ ผงพระสมเด็จบางขุนพรหมกรุใหม่ที่ผสมอยู่เยอะมากๆเลย เลยเป็นพระสมเด็จอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจและน่าบูชามากๆเลยนะครับ มาเมื่อไม่มาเมื่อวานซืนนะครับ ผมได้พระพระสมเด็จมาองค์หนึ่งคือได้เช่ามาองค์หนึ่งเป็นพระสมเด็จที่ค่อนข้างจะสภาพสวยเดิมๆนะครับ คือพระสมเด็จวัดประสาทบุญญาวาสที่สร้างประมาณพศสองพันห้าร้อยหกนะครับ พิมพ์พระประธานใหญ่นิยมนะครับ พระองค์นี้มีลักษณะพิเศษก็คือลักษณะเขาตัดยังเหลือกรอบกระจกนะครับ ซึ่งเป็นพระที่ค่อนข้างจะ พิจารณาง่ายและก็ถือว่า สวยมากๆอีกองค์หนึ่งนะครับ วันนี้ผมเลยนำพระสมเด็จวัดประสาทบุญญาวาสที่ผมสะสมอยู่นะครับ ด้วยกันหลายองค์นะครับ มาให้เพื่อนชมกัน เรามาชมพระกันเลยนะครับ
เมื่อวานนะครับที่ผมได้เช่าพระสมเด็จวัดประสาทบุญญาวาสพิมพ์พระประธานใหญ่นิยมนะครับที่ได้มาเนี่ยสภาพสวยเดิมหนึ่งองค์นะครับ วันนี้เลยก็เลยมีความคิดว่าจะนำพระสมเด็จวัดประสาทบุญญาวาสที่ผมเช่าเก็บไว้นะครับมาให้เพื่อนศึกษาและแบ่งปันความรู้กันนะครับ โอเคนะครับ พระองค์นี้เป็นพระที่ผมเพิ่งเช่ามาได้ใหม่นะครับ พระองค์นี้เนี่ยถือว่าได้มาเนี่ยสภาพสวยเดิมๆนะครับ โดยเฉพาะพิมพ์พระเห็นไหมครับจะมีการตัดเนี่ยเห็นไหมครับมีกรอบกระจกล้อมรอบเลยไหมครับคือเห็นกรอบกระจกทั้งสี่ด้านนะครับ เป็นพระที่ค่อนข้างจะพบเจอได้ยากนะแต่ส่วนตัวผมเนี่ยถือว่าเป็นพระที่สวยมากๆเห็นไหมครับ เขาเหลือกรอบกระจกทั้งสี่ด้านเลยนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับเนี่ยครับ ถือว่าเป็นพระที่ค่อนข้างจะพิเศษมากๆสำหรับพระสมเด็จวัดประสาทบุญญาวาสนะครับ ซึ่งพิมพ์พระนี่ค่อนข้างจะกดได้คมลึกอีกองค์หนึ่งนะครับ โดยเฉพาะพิมพ์พระนี่พิจารณาง่ายมากๆเลย ที่สำคัญนะครับพระสมเด็จวัดประสาทบุญญาวาสเนี่ยจะมีชิ้นส่วนบางขุนพรหมกลุ่มใหม่ผสมอยู่เยอะมากๆเลย พระองค์นี้เห็นอยู่ก้อนหนึ่งบริเวณด้านหลังนี้ครับบริเวณนี้ครับเห็นไหมครับเนี่ยครับเนี่ยครับชิ้นส่วนบางขุนพรหมกลุ่มใหม่ครับเป็นก้อนเบ้อเร่อเลยสองก้อนติดกันเลยนะครับ เป็นพระที่ได้มาเนี่ยสภาพสวยเดิมนะครับ โดยเฉพาะพิมพ์พระเนี่ยถือว่ากดได้ลึกมากๆอีกองค์หนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ เส้นซุ้มเนี่ยโหคมลึกมากๆเลยนะครับ และก็ได้มิติที่สวยงามจริงนะครับ โดยเฉพาะผิวพรรณพระเนี่ย เป็นพระที่แทบไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ โอเคนะครับ พระองค์นี้เป็นพระที่ผมเช่ามาได้ใหม่นะครับ ซึ่งลักษณะพิมพ์พระเนี่ยโดยเฉพาะขอบข้างนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะขอบข้างเนี่ยจะเป็นธรรมชาติมากๆเลย คือลักษณะตัดมาแบบแน่นๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ ดูง่ายจริงๆนะครับ จะเห็นผงชิ้นส่วนบางพรมกรุใหม่เนี่ย โคลดไปเห็นไหมเป็นเม็ดๆเลยเห็นไหมครับ ดูง่ายจริงๆนะครับ โดยเฉพาะด้านหลังเนี่ย ลักษณะบาทแบบนี้ครับ ถือว่าดูง่ายมากๆเลยสำหรับพระสมเด็จวัดประสาทบุญญาวาสพิมพ์พระประธานใหญ่นิยมนะครับ องค์นี้ถือว่าเป็นองค์ที่ผมเช่ามาใหม่นะครับ ถือว่าเป็น limited ของทั้งหมดเลยนะถือว่าสวยที่สุดนะครับ องค์นี้ผมชอบมากๆเลยนะครับ องค์ต่อไปองค์นี้นะครับ องค์นี้ก็ถือว่าสวยเหมือนกันนะครับ ปอมพิมพ์พระเนี่ยกดได้ลึกและก็ล่ำใหญ่นะครับ พระองค์นี้จะเห็นที่ฐานพระเห็นไหมครับ ค่อนข้างจะคมจริงๆนะครับ ฐานพระนี่จะเป็นแท่งๆเลยเห็นไหม เห็นไหมพิมพ์พระนี่โอ้โหถือว่าคมลึกมากๆเลย เนี่ยครับ พระสมเด็จวัดประสาทบุญญาวาสพิมพ์พระประธานใหญ่นิยมนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ราคาอยู่ประมาณหลักร้อยปลายถึงพันต้นนะพันกว่าบาทนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเก็บบูชาได้นะครับ ที่สำคัญนะครับ เพื่อนๆต้องผ่านพระแท้มาบ้างนะครับ เพราะว่าพระสมเด็จวัดประสาทบุญญาวาสพิมพ์นี้มีพระเลียนแบบเยอะเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆต้องจดจำพิมพ์ให้แม่นนะครับ และก็ลักษณะธรรมชาติของผิวพระหรือของมวลสารเนี่ย ถือว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริงๆนะองค์นี้ พระพิมพ์นี้นะครับ หมายถึงพระวัดสมเด็จวัดประสาทบุญญาวาสนะเนี่ยครับรอยตัดขอบข้างเนี่ยถือว่าเป็นธรรมชาติมากเลย องค์นี้ก็ถือว่าสวยมากๆองค์หนึ่งนะครับ โอเคนะครับ มาดูองค์ต่อไปนะครับ องค์นี้องค์นี้พิมพ์พระเนี่ยส่วนตัวผมเนี่ยผมบอกว่าสวยมากๆเลยนะครับ แต่เนื่องจากเป็นพระนี่เขาเขาน่าจะตั้งบนหิ้งนะครับ แล้วก็ลักษณะขี้ธูปเป็นหล่นใส่นะครับ ลักษณะผิวพระเลยมีลักษณะแบบนี้นะครับ แต่เมื่อเรามองด้านหลังเห็นไหมครับ ถือว่าได้มาเดิมๆนะครับ เมื่อเทียบกับองค์สวยนะครับ เมื่อเทียบองค์สวยนะครับ ลักษณะธรรมชาติผิวหลังด้านหลังเนี่ยคือแทบไม่ต่างกันเลยเห็นไหมครับ ไม่ต่างกันเลยนะครับ ขอบข้างก็เหมือนกันเห็นไหมครับเท่าแต่ว่าพระองค์นี้ คือเขาเก็บมาไม่ค่อยดีนะครับ แต่ก็เป็นพระองค์นึงที่พิจารณาง่ายนะครับ เนี่ยครับธรรมชาติผิวพระเห็นไหมครับดูง่ายมากๆเลยสำหรับพระสมเด็จวัดประสาทบุญญาวาสนะครับ พิมพ์พระโดยเฉพาะซอกแขนส่วนใหญ่จะลึกคมลึกนะครับ องค์พระเนี่ยถือว่ากดได้คมลึกจริงๆนะครับเห็นไหมครับ เป็นการสร้างแบบโบราณนะครับ ก็คือกดมือนะครับ แล้วก็มาตัดขอบข้างด้วยมือเหมือนกันนะครับ เจนรอยครูดของเม็ดมวลสารถือเป็นธรรมชาติจริงนะครับ แล้วก็ เป็นพระอีกรุ่นหนึ่งสำหรับพระสมเด็จวัดประสาทบุญญาวาสที่เล่นง่ายจบง่ายพิมพ์หนึ่งเลยนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ โอเคนะครับ มาดูพระสภาพล้างผิวมา องค์นี้เป็นพระล้างผิวมานะครับ เห็นไหมครับ แต่ถ้าเพื่อนๆดูให้ดีนะครับ พิมพ์พระเนี่ยเห็นไหมครับ ถือว่าพิจารณาง่ายโดยเฉพาะซอกแขนนี่ลึกมากๆเลยนะครับ พระองค์นี้เนี่ยก็คือมีการตัดเหลือซุ้มเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ มีการตัดเหลือซุ้มเหมือนกัน เห็นไหม เหลือซุ้มเหมือนกัน เห็นไหมครับ ทั้งสี่ด้านเลยเห็นไหมครับ เนี่ยครับ คมๆเลยเห็นไหมครับ กล้องผมไม่ค่อยซูมแต่จะพยายามนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ พิมพ์พระเนี่ยดูง่ายมากๆเลย มีความคมลึกมากๆเลยนะครับ พระองค์นี้คาดว่าน่าจะเป็นพระที่เขาตั้งบนหิ้งเหมือนกัน เหมือนกับองค์นี้นะครับ แต่ว่าพระนี่เขาไปล้างมานะครับ ก็เลยผิวพระเลยมีลักษณะเป็นขุยๆแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ เป็นขุยๆแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เป็นลักษณะขุยๆนะครับ อืม ด้านหลังเห็นไหม ลักษณะตามการปาดเห็นไหมครับ ถือว่าเป็นธรรมชาติจริงดูง่ายมากๆเลยนะครับ ที่สำคัญจะเห็นชิ้นส่วนบางพรมกรุใหม่ประปรายที่ทั่วองค์พระเลยนะครับ องค์นี้ก็ถือว่าสวยเหมือนกัน ถึงเป็นพระที่ผ่านการล้างมา แต่พิมพ์พระนี่ดูง่ายมากๆเลยนะครับ มาดูอีกสักองค์นะครับ องค์นี้เป็นพระที่เก็บมาดีนะครับ แต่ว่าพิมพ์พระเนี่ยครับ พิมพ์พระมีลักษณะกดโยนะครับ เห็นไหมมีลักษณะกดโยเห็นไหมครับ แต่ด้านหลังธรรมชาติด้านหลังนี่ถือว่าดูง่ายองค์หนึ่งนะครับ เป็นพระแทบไม่ผ่านการใช้เลยนะองค์นี้ ถือว่าดูง่ายมากๆเลยนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ดูง่ายมากๆเลย เห็นชิ้นส่วนบางพรมกรุใหม่ประปรายเต็มองค์เลยองค์นี้ ถือว่าชิ้นส่วนเยอะมากๆเลยสำหรับพระองค์นี้นะครับ เป็นพระที่ผมเช่าเก็บนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ โดยเฉพาะขอบข้างเห็นไหมครับ รอยครูดของเม็ดมวลสารนี่ดูง่ายจริงๆนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยธรรมชาติการปาดด้านหลังนี่เหมือนกันเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆผ่านพระหลายองค์จะเข้าใจได้ไม่ยากนะครับสำหรับพระพระสมเด็จวัดประสาทบุญญาวาสนะครับ พิมพ์พระประธานใหญ่นิยมนะครับ โอเคนะครับ มาดูอีกสักองค์นะครับ องค์นี้ส่วนตัวผมก็ถือว่าสวยนะครับ พิมพ์พระเนี่ยเห็นไหมครับ เหมือนกับธรรมชาติการกดพิมพ์เหมือนพระสมเด็จยุคเก่านะครับ เนื่องจากเป็นพระกดมือเหมือนกันนะครับ เป็นเป็นลักษณะกดมือใช่ไหมเป็นพอกดเสร็จแล้วเขาถึงมาตัดขอบข้างตัดด้วยมือเหมือนกันนะครับ คือการวิธีการสร้างจะเหมือนบางพรมศูนย์เก้าเลยนะครับ ลักษณะรอยปาดเห็นไหมครับ พิมพ์พระเนี่ยถือว่าสวยมากๆ โดยเฉพาะพิมพ์พระเนี่ยดูง่ายนะครับ มีความคมลึกนะครับ เห็นไหมครับทำซอกแขนคมลึกมากๆเลย ถือว่าเป็นพระอีกพิมพ์หนึ่งหรืออีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่น่าสะสมและน่าบูชามากๆเลย โดยเฉพาะช่วงนี้ราคายังไม่สูงมากนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเช่าเก็บบูชาได้นะครับ โอเคนะครับ เนี่ยครับสวยมากๆเลยสำหรับพระสมเด็จวัดประสาทบุญญาวาสนะครับ มาดูขอบข้างองค์นี้กันนะครับ พระองค์นี้เนี่ยเป็นพระสภาพเก็บแทบไม่ผ่านการใช้นะครับ ลักษณะรอยตัดแบบแบบแน่นๆเลยนะครับดูง่ายมากๆเลย เห็นไหมครับเนี่ยครับลักษณะรอยปาดเนี่ยชิ้นส่วนบางพรมกรุใหม่เต็มเลยนะครับ นี่องค์นี่ก้อนนี้ก้อนเบลเลอร์เลยเห็นไหมครับ ก้อนใหญ่มากครับ โอเคนะครับ เอ่อเดี๋ยวมาดูอีกสักองค์นะครับ องค์นี้องค์นี้ก็เป็นพระสภาพเก็บเหมือนกันนะครับ พิมพ์พระเนี่ยถือว่าคมมากๆ โดยเฉพาะ เกศพระเห็นไหมครับ มีลักษณะสะบิดลักษณะเขาเรียกสะบัดเหมือนพระสมเด็จยุคเก่าเลย เนื่องจากเป็นพระกดมือเห็นไหมครับ เห็นไหมรอยตัดนี่แบบแน่นๆเลยเห็นไหมดูง่ายจริงๆนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับคราบน้ำมันตังอิ่วเนี่ยเนื่องจากเป็นพระที่ผสมมันตังอิ่วเนี่ยคราบน้ำมันตังอิ่วจะล้นมาลักษณะแบบนี้ครับ ถือว่าพระดูง่ายนะครับ ลักษณะรอยปาดก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ของพระรุ่นนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับชิ้นส่วนบางพรมกุใหม่ เห็นไหมครับเป็นก้อนๆเห็นไหมครับ น่าใช้น่าบูชามากเลยสำหรับผู้ที่ชื่นชอบพระสมเด็จนะครับ โดยหาพระสมเด็จยุคเก่าไม่ได้นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ พระสมเด็จวัดประสาทบุญญาวาสพิมพ์พระประธานใหญ่นิยมเนี่ยเป็นพระที่ค่อนข้างจะพิจารณาง่ายและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และก็เป็นพระที่สร้างมาได้สวยจริง ๆ นะครับ โอเคนะครับ
พระสมเด็จหลังพศ สองพันห้าร้อย ที่น่าสะสมและน่าบูชา นอกจากบางพรหมพศ สองพันห้าร้อยเก้า แล้วนะครับ ก็ยังมีพระสมเด็จวัดประสาทบุญญาวาสนะครับ ที่น่าสะสมและน่าบูชามากๆเลยนะครับ สร้างหลังจากพศ สองพันห้าร้อยหก นะครับ ก็คือยุคหลัง สองพันห้าร้อย เหมือนกันนะครับ ที่สำคัญนะครับ พระสมเด็จวัดประสาทบุญญาวาสเนี่ยพิมพ์พระค่อนข้างจะ สร้างออกมาได้สวยมากๆเลย โดยเฉพาะพิมพ์พระประธานใหญ่นิยมนะครับและก็ทางสมาคมให้การรับรอง และก็มีการประกวดทุกปีนะครับ หรือทุกงานนะครับ โดยเฉพาะพระสมเด็จวัดประสาทบุญญาวาสพิมพ์พระประธานใหญ่นิยมนะครับ เป็นพระอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ ที่ราคาตอนนี้ยังไม่สูงมากนะครับ เพื่อนๆสามารถเช่าเก็บบูชาได้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากเช่าบูชาพระสมเด็จวัดประสาทบุญญาวาสนะครับ ผมมีอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ ขอให้เพื่อนๆสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ทักมาสอบถามได้ หรือโทรศัพท์มาสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ท้ายคลิปนี้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ